สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Easy English by P'Ying Earng ค่ะ ภาษาอังกฤษง่ายๆ โดยพี่หญิงเอิงนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Synonym of Beautiful นั่นก็คือคำว่า น่ารักหรือสวยที่เราสามารถใช้แทนคำ beautiful ได้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรก winsome winsome แปลว่า สวยน่ารัก ประโยคนะคะ You are so winsome. คุณสวยน่ารักมากๆ คำที่สองนะคะ bonny bonny แปลว่า สวยดึงดูด You are so bonny. คุณสวยน่าดึงดูดมากๆ ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.